สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนมื้อนี้สิพามาชมสวนของ อีพ่ออีแม่นะครับกลับมาเยี่ยมบ้านที่ชัยภูมินะครับ อ่า เดี๋ยวสิพามาชมนี่ เราปลูก พวกดอกไม้เนี่ย ปลูกดอกไม้ ดอกเอียง ดอกไม้งามๆนะฮะ พวกผัก ผักสวนครัว นี่ก็เป็นต้น ต้นไม้ ที่พ่อเราปลูกไว้ นี่ ต้นไม้จักต้นเอียงข่อยก็บ่รู้จักดอกนี่ หลายโพด นี่ต้นนี้ต้นแห่ง แห่งต้นใหญ่ นี่ฮะ นี่ ต้นบักใหญ่เลยใบมัน ใบนี่ก็งามอยู่ นี่ครับ หลาย เออไหนไหนมีกี่ดอกลูก
สิบสองสิบสอง
นี่โอ้ยดอกไม้สวยๆนะนี่นี่เห็นไหม มีหลายสีด้วยอันนี้สีม่วงสี
อันนี้สีมอง
เอออันนี้สีอะไรลูก
สีเหลือง
สี สีเหลืองเออเห็นไหมอ่ามาเวลเดินไปนู่นนู่นเดินไปหาแม่น่ะ ครับทั้งนี้ก็เป็น พืชสวนครัวนะครับนี่มีบักพริกมาเต็ม ดอกหลาย
ไกล
นี่ดอกไม้สวยๆครับ อีพอเราปลูกไว้หลายหลายนี่ดอกไม้สวยไหมครับ
ตรงนี้น้ำ
เออตรงนี้สวยไหมลูก
ตรงสีเหลือง
เออเดี๋ยวมาเวลมาเวลชี้ให้ดูเด้ดอกไหนสวย อันนี้สวยอันนี้
อันนี้สีเหลืองเหลือง
สีเหลืองๆนะของคุณปู่เหรอลูก ของคุณของคุณแม่ครับไหม
ใช่
เออของคุณแม่ครับนี่โอ้ อันนี้เป็นดอกไม้ มีแต่ดอกงามๆ นี่ นี่
นะตักออกไปหาคุณพ่อไป
มีแต่ดอกงามๆ
โอ้ได้หลายชั่วโมงว่ะ
ทุน นี่บักทั่ว นี่บักทั่วนี่ หวานหวานบักทั่ว อืม
บอกคุณพ่อดิ
เอามาเวล นี่
นะบอกคุณพ่อดิ
บอกเลยนี่อะไรลูก
อะไร
เออถั่วแล้วลูก
ทิ้งหัวมาเวลก็หมักถั่วหันหน้ามาอย่าเด็ดนะ
เออ
มันช่วยต้อง
หันหน้ามาทางนี้ลูกมาเวล
มันช่วยอยู่ข้างบนน้ำเนี่ย
เออ
มันช่วยก็อยู่ข้างบนน้ำ
โอ้อยู่ข้างบนเยอะจังเลย
ครับ
นี่
ไหน อยู่ข้างบนใช่ไหมลูก
มันช่วยก็ยัง
นี่ตรงนี้มีพริกนี่ บักพริก
พี่จ๋อ
เอายืนอยู่ตรงนี้ไม่พลอยถ่ายรูปเอา
ตกลาย
เอายืนหันหน้ามาลูกหันหน้ามาไม่พลอยถ่ายรูปเอา
นี่ สวนครัว
มาเคยเพชรอยู่ไกลๆนะ
เล็กๆน้อยๆปลูกไว้ถ้ากินบ่ต้องซื้อนี่
มาเร็วครับ
มีผักอีตู
ครับ
หันหน้ามาทางนี้ครับผม
นี่ อันนี้มี
พี่น้ำเนี่ย
นี่ผักอีตูไทยเอาไว้ใส่กะเพรา
เอาไว้เห็นพี่แก้วอ่ะ
อืมคนไทยเขาเอิ้นใบกะเพรา
ไหน
พี
ครับ
พี พี
แล้วก็มีสะระแหน่อันนี้เป็นสะระแหน่
ไหนมีพริกกันเหรอลูกโอ้เต็มเลย
สะระแหน่มิ่น กินมันสิฉุนโอ้ ผักอีตูไทย
พี่พี่จำน้อยน้ำนี่นะ
ครับ นี่ต้นบักพริกเต็ม เป็นบักเคียเคีย
ถั่วไปยังเต็ม
มะเขือเทศ
ไหนลูกถั่ว
มะเขือเคียหน่อย
อย่าเด็ดนะหันหน้ามาแล้ว
ใส่ตำส้มแซ่บๆนี่ครับ
เห็นนกถั่วอยู่ข้างบนน้ำ
อ๋อ บักถั่วอยู่ข้างบนเหรอลูกเนี่ยเต็ม
เต็ม
บ่ต้องซื้อเนาะนี่ เก็บไปตำ บักถั่วหวานๆนี่นี่ทางนี้มีอะไรลูก ทางนี้มีอะไรโอ้นี่พริก
อ้าว นี่
นี่พริก นี่ใบกะเพราเอ้ย อันนี้ ใบแมงลักนี่ นี่ใบแมงลัก นี่ หอมมาก
หอมมาก
ใบแมงลักลูก เออมาเวลดมดูนะลูก เฮ้ นี่หอม นี่นี่หอมนี่ดมดู เอ๊ะ หอม
มาดูตรงนี้กัน
ครับนี่ มองนี้กำลังสิปลูกทั่วทั่วกำลัง ไต่ขึ้นข้าง
ไม่ต้องมาอยู่ข้างบนน้ำอ่ะ
นี่กำลังไต่ขึ้นข้าง อีกจักหน่อยเต็มนี่
ไม่ต้องมาอยู่ข้างบนน้ำ
ข้างนึง นี่เอาไม้เอาไม้มาไว้เฮ็ดข้างข้างบักทั่ว นี่ นี่ไฮไลท์เลยบักนาว กินเมดบ้านเมดผู้บ้าน คุณนะโดกคัก ดกคักบักนาว ผู้ใดก็มาขอแต่นี่แหละ
เอาแล้วฉันจะเอาหน่อย
นี่ ปลูกเพื่อฟรีเพื่อน้องปลูกสู้กันกิน นี่สะระแหน่เต็ม ผัก
หอม
ผักผักแป้น ผัก ต้นหอม ไปลูก
ไอ
ไปลูกออกไปเร็ว
อันนี้อีกแล้วอ่ะ
ออกไปเร็วไปหาแม่เร็วเออไปหาแม่นุ่นไปหาแม่พลอยน่ะ
อันนี้สวยอยู่
พริก ครับ
อันนี้สวย อันนี้สวยอยู่เนี่ย
นี่อันนี้บักบวบ บักบวบน้อย กำลังเกิดกำลัง ใหญ่ นี่ตะไคร้
คุณนนมาดูอันนี้สิ
มีทุกอย่างครับ อันนี้ว่านหางจระเข้ ปลูกไว้ไว้ใส่บาตรใส่แผลย้ำไฟไหม้น้ำร้อนลวก บักแข้งบักแข้งก็มี ต้นข่า ต้นบักกอน้อย นี่ผักอีเลิศเต็ม ผักอีเลิศเอาใส่อ่อมเนื้อ กินกับลาบกับก้อยได้ ตัวนะ บักนาวนี่ดกหลาย ครับ ถ้ามีโอกาสถ้ามีพื้นที่กับปลูกไว้จะกินเด้อพี่น้องบ่ต้องซื้อ นี่ผักปลอดสารพิษ ไปซื้อไอ้ได้ซื้อได้ขี้หมูขี้ไก่แหละเอามาใส่ เพิ่นเพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเพิ่นก็ ใส่กระสอบไว้ขายกระสอบละยี่สิบบาทเองพี่น้อง
ตรงนี้มันสวย
ถูกหลาย ครับ
อ่ะ
อ่ะ สวนครัวของพ่อกับแม่ก็มีส่ำนี้แหละครับ รีวิวให้เบิ่งกลับมาบ้านแต่เทียมายามเพิ่น นี่ดอกคูณเต็มเหลือง เหลืองเต็มต้นดอกคูณ ครับ
ที่ปัด
อ่ะ ว่างๆก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่ง พ่อกับแม่แล้วก็ขยันปลูกไว้ พวกหอมพวกบัวต่างๆบ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง อ่ะส่ำนี้ละ คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้แหละ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆที่รับชมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ย่า สวัสดีครับ ไปใส่มาเนาะ พี่จ๋าไปใส่มาเนาะ
จะไปขี่จักรยาน
เอาไปแล้วบ่ เอาเอา <laughs> อันนี้ชื่อชื่อพี่ยาย่าครับยาย่าอุรัสยา สาวสวยแห่งบ้านหนองแวงครับ